เอาหวีผมเร็วทำผมให้หน่อยค่ะ ไม่หวีผมไอวาสิมันเจ็บเจ็บ เจ็บไหม
เจ็บ
อ๋อทำผมเหรอคะอ๋อทำผมนะทำผมให้นะโบนะ แต่หัวยุ่งหมดเลยนะโอ้โอ้โอ้ คุณลูกค้าคะ โอ้โอ้โอ้ เอ้าเสร็จแล้วเหรอคะอุ้ย เสร็จแล้วเหรอคะ เอ้าหวีผมเฮ้ยคนนี้หวีผมใหญ่เลย อ้าวหวีผมให้พี่เอวาอ้าวหวีให้พี่เอวา
เอว บาบู
อ้าวป้าปุ๊ด ไอวาพี่เอวาพี่เอวาหวีผมให้นโบหน่อยเร็ว อ่ะนี่พี่เอวาพี่เอวาหวีผมให้นโบหน่อย เอาหวีผมให้นโบหน่อย โอ้หวีผมโอ้หวีผมเหรอคะ เอาเร็วหวีผมเร็ว อ๋อหวีผมให้ตัวเองโอ้สวยยังคะ สวยยัง อัญญาสวยยังเนี่ยสวยยังดูสิดูรูปสิดูตัวเองสิสวยยังไม่เอาสิ